ส้มคิดเสร็จยัง พี่เนตลกอ่ะ มันสัญญาณไม่ค่อยดีไง
เยอะเลย
ไม่กล้าขึ้นโอเคไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวเราครูใหม่แป๊บนึง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับป้า
ป้าเรียมมะขามหวานค่ะ ป้าเรียมมะขามหวานค่ะ
อะไรนะครับป้า ไปแล้วอีกคนหนึ่งตัดก่อนไปดิ เออที่จริงน่าจะอยู่ก่อนนะน่าจะจีบป้าก่อนไอ้
เพื่อนมาแล้วเพื่อนอยู่ในอะไรอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตามมาขอให้เจอคนดีๆด้วยเถิด เพียงบายเล่นของวันอันนี้ต้องเล่นของ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะตัวจริงไหมเนี่ย
โอ้ย น้องชื่ออะไรครับ
อ๋อหนูเคยเป็นเพื่อนกับพี่ในบีโก้ไลท์ด้วยเคยละ
โอ้เอออย่าพูดน้องอย่าพูดน้องพูดไม่ได้เดี๋ยวน้องพาพี่บินด้วยนะ
บังเอิญมาก อุ๊ย sorry ค่ะ
เออต้องพูดว่าบกน้องน้องต้องพูดว่าบก
หนูเพิ่งไลฟ์ถูกต้อง อ๋อโอเคเรียกว่าอะไรนะ บกอ๋อ
อ่ะ บกใช่ใช่ใช่บก
ไม่ใช่ใช่
ต้องหนูต้องเรียกว่าบอ่ะ เออไปแล้วดิหนีก่อน รู้จักเนนักบิดปะ มันยังไม่ขังปะ ขอให้ผม เจอคนสวยๆน่ารักน่ารักด้วยเถิด บุญคุณที่ทำมา ไปอีกรอบนึง ถูดูถูดูถูดู วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา กระดิ่งกูไปไหนวะมากระดิ่ง ลุ้นลุ้นลุ้นทุกคนลุ้น เข้ามาเถอะเข้ามาเถอะเข้ามาเถอะ ดันส้ม ส้มมันไม่กล้าขึ้นหรอก ขายไอศกรีมเหรอใช่ ซื้อไหมล่ะส้มไอศกรีมมีอยู่นะแท่งเดียว ซื้อไหมล่ะ แต่ต้องซื้อก่อนนะ เฮ้ยผมรู้แล้วผมคุยกับใครผมรู้แล้ว นี่ไงคนนี้เลยไป นี่ไงคนนี้เลย ไปดี มีอยู่แท่งเดียวบาส้มขายไม่แพงด้วยบอคลิป
อุ้ย
โอ้โหเขาช่วยน้ำท่วมอยู่พอดีเลยสวัสดีครับ
ใช่
อยู่แต่ได้น้อง
โยส้มค้าค่ะ
ไอ้ยะน้องช่วยน้ำท่วมอยู่วันน้องนี่น้ำ
นี่ มาเดินเล่น
น้องไปเดินเล่น
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเพื่อนน้องอยู่ช่วยยังเลยพี่จี๊บได้ไหม
ได้ค่ะจีบเลยสดอยู่
เจอได้ครับ
สวัสดีค่ะพี่เนเงิน
สวัสดีค่ะโอ้โหอยู่มันแมวเลย
จูนแมว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนราชอุทิศหนึ่งนะ
อยู่น้องอยู่แถวไหนอ่ะ
เรามารายงาน
โยหลัดอุทิศหนึ่งค่ะ
อ๋อราชอุทิศ
ใช่
น้ำท่วมมากเลยไหม
ก็ท่วม หมากอยู่นะแถวนาว่าคอแล้วแบบนี้
อ๋อ
พี่อยู่ไหนอะอยู่กรุงเทพเหรอ
ที่กรุงเทพครับ
อันนี้ลึกอยู่นะ มาแล้วลงมาสวยใต้
อ๋อเดี๋ยวว่างๆพี่ลงไปช่วยครับ
ได้
แล้วน้องห้องน้องน้ำท่วมไหม
อะไรนะคะ
ห้องน้องน้ำท่วมไหมเดี๋ยวพี่ไปช่วยน้อง
อายะ นี่
เว้นหลบเครียด
เพื่อนน้อง
อ๋อกลางคอกโอเค
โอเคบ๊ายบาย
เจอกันน้อง ครับผม เข้าใจรู้ว่าเคยนี่ คุยเบียร์นะครับผม